สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์สุยนะครับอาจารย์สุย อาจารย์สุยเซียนหวยก็ว่ามานะครับเด้อ ทางซ่องก็จะมาให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้ไปเรียกซื้อเรียกหา สลากกินแบ่งรัฐบาล บ่ให้เอาไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ครับ <coughs> อาจารย์ก็จะมาให้ แนวทางงวดวันที่16กันยายน65นะครับ อาจารย์ ก็ได้คำนวณ งวดวันที่16กันยายน65อาจารย์ก็คำนวณได้ เด่นบนรางก็มี9มี8มี6นะครับ9มี8มี6อาจารย์ก็ได้จับคู่ สองตัวบนรางก็มี95 93 92แล้วก็มี58 52 5มี85 82แล้วก็63 62แล้วก็อาจารย์ก็แถมท้ายเลขเบิ้ล งวดนี้อาจารย์คิดว่ามันจะออกเลขเป่าเลขเบิ้ลครับก็แถมให้22อาจารย์ก็จับคู่เลข หลักร้อยใส่ ให้เป็น เลข3ตัวบน แล้วก็มี3 2 2มี2 2 2มี6 2 2นี่คือเลขบนนะครับเลขบน3ตัว เลขเป่าเลขเบิ้ลเหรอครับ งวด16กันยายน65อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นเลขเป่า อ่ะ ชมเลยครับชมเลย เห็นบ่ครับเห็นบ่ คือสิเห็นแล้วเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละอาจารย์ก็ได้คำนวณ ก็ได้ทั้งสี่แหละครับงวดที่16กันยายน65นี่ บ่ได้เป็นอย่างอื่น อันนี้คือเรียกคำนวณนะครับเด้อให้เอาไปเรียกซื้อเรียกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล พอนั้น มัก ก็จัด ขัดกระพาน บ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งส้มซื่อๆก็ได้ครับ ครับผู้ใดเขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์นั้นนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปโอกาสหน้าดีๆถ้ามีเลขฝันอาจารย์ก็สิบ่ลงอาจารย์ฝันไปแล้วลงไปแล้วครับตะโค้งแรก งวดนี้แหละครับ อาจารย์ก็ฝันได้งวด นี่แหละครับว่าลงไปแล้วก็ได้5335นะครับ เนี่ยแต่ว่าบัดนี้มือนี่โค้งสุดท้ายนี่อาจารย์ก็มาลงเลขคำนวณ เป็นเลขคำนวณนะครับเด้อหวยคำนวณมาจาก ถ้าเริ่มเลขออกแล้วก็มาฮอดนี่แหละครับโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็เลยมาลงให้เบิ้งให้ส้มหามักก็ เอาไปจัดผ่านคัดกับพานนะครับเด้อ ครับท้ายคลิปนี้อาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็บ่มีแนวฝากหน้าตอนดอกก็มีแต่นี่แหละแนวทาง เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเด้อหามันโชคดี ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ให้ FC อยู่ดีสำบายถูกหวยรวยเงิน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีมีแต่ความสุขความเจริญครับเด้ออาจารย์ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ